ตรงหน้านะครับเป็นกรอง Datatec นะครับของรถ Honda นะครับจะเป็น Honda GD GE GK นะครับรุ่นแรกนะครับที่ผมจะมาแนะนำนะครับอันนี้นะครับจะเป็นรุ่น Honda Jazz GD นะครับเห็นไหมครับGD ครับผม GD อันนี้จะใส่ได้ตั้งแต่ Honda Jazz GD นะครับจะใส่ตั้งแต่ Jazz 03007 นะครับแล้วก็ City 03008 นะครับตัวนี้นี่ครับแถมฟรีสติ๊กเกอร์ให้เหมือนกันนะครับ Jazz GD นะครับลักษณะอย่างนี้เลยนะครับต่อมานะครับรุ่นนี้จะเป็นรุ่นที่ต่อจาก Jazz GD นะครับจะเป็น Honda Jazz GE ครับผมอันนี้นะครับเป็น Honda Jazz GE นะครับนี่ครับลักษณะจะเหลี่ยมๆอย่างนี้เลยแพ็คสุญญากาศอย่างดีครับผมในกรองนะครับนี่ครับ นี่เหลี่ยมๆอย่างนี้เลยนะครับขอบยางแข็งแรงทนทานครับไม่บิดเบี้ยวง่ายนะครับไม่สะสมความร้อนครับแข็งแรงครับผมตัวกรอง เคาะดูได้นะครับแล้วก็กรอง Datatec จะเป็นกรองอากาศผ้าทุกตัวนะครับสามารถล้างน้ำได้นะครับผม Honda Jazz GE นะครับจะใส่ได้กับ Honda Jazz ปี 08 ถึงปี 13 นะครับแล้วก็ Honda City นะครับใส่ได้ตั้งแต่ 09 ถึง 13 นะครับแล้วก็ Honda Brio Mobilio Honda Freed นะครับผมต่อมานะครับหลังจาก GD GE แล้วก็จะเป็น GK นะครับ GK ก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้เลยนะครับนี่ครับ Jazz GK จะใส่ได้กับ Honda Jazz GK ปี 14 บวกขึ้นไปนะครับถึงปีปัจจุบันนะครับแล้วก็ Honda City ปี 14 บวกขึ้นไปเหมือนกันนะครับแล้วก็ Honda BRV ครับผมตัวนี้เลยครับใส่กับ Jazz GK นะครับสุดท้ายนะครับที่ผมจะแนะนำให้นะครับก็คือ Honda City 1.0 Turbo นะครับนี่ครับเป็นลักษณะนี้เลยนะครับ กรองอากาศ Datatec นะครับสามารถล้างน้ำได้นะครับใช้งานได้กว่า 100,000 โลนะครับประหยัดน้ำมันครับผมล้างได้ด้วยน้ำเปล่าเลยนะครับเอามือถูๆหรือใช้แปรงขนอ่อนขัดหน่อยนะครับให้ฝุ่นออกนะครับราคาโปรโมชั่นพิเศษครับ 1,290 บาทผมจะส่งฟรีให้ด้วยนะครับกรอง Datatec นะครับเป็นกรองอากาศผ้าล้างน้ำได้นะครับเพิ่ม flow rate เพิ่มอัตราเร่งเพิ่มแรงม้านะครับมาเพิ่มขึ้นหลายตัวแน่นอนครับผมไปแล้วครับสวัสดีครับ